มาครับต่อเนื่องเลยนะครับผมจุดแรกนะครับผม ในส่วนของภายนอกเนี่ยทุกคนดูไม่ออกหรอกครับว่าไหนมันเป็น Phantom อันไหนเป็น Ultimate เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือรุ่นเดียวกัน แต่ว่า Phantom เนี่ยมันเป็นเหมือนคอลเลกชันพิเศษนะครับผมหรือว่าเปรียบเสมือนแบบ D-Max แล้วก็มี X Series ขึ้นมานะครับผมอย่างตัวนี้นะครับซ้ายมือของปื้มเนี่ยจะเป็น Phantom ฝั่งนี้ Phantom ในเอกลักษณ์นะครับผมด้านนอกเนี่ยชัดเจนเลยคือล้อแม็กสีดำ ซึ่งนะครับล้อแม็กของตัว Phantom เนี่ยลายเดียวกันกับตัว Ultimate เลยนะครับผมสเปคเดียวกันขนาดเท่ากันนะครับผมต่างแค่สี เพราะว่าสีของ Phantom เนี่ยจะเป็น Gloss Black นะครับผม ชื่อนี่คือบอกชัดเจนว่าเอกลักษณ์ Phantom เนี่ยคือสีดำมาในแนวแบบคุมโทน ดูนิดนึงนะครับผม Phantom ก็เลยออกมาเป็นล้อดำแบบนี้ ส่วน Ultimate ปกติหรือว่ารุ่นธรรมดานะครับผมจะเป็นล้อสีปัดเงาแบบนี้ ด้านขวามือปื้มนะครับผม ความต่างก็คือแค่สีอย่างเดียวนะครับผมสเปคอะไรเท่ากันหมด 265 50 ขอบ 20 นะครับผมยางก็ให้มาเป็น Bridgestone ทั้งคู่นะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงนี้กระจังหน้าแบบ Black Chrome อย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งได้มาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแถบไฟหน้าไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์นะครับ ก็ได้มาครบเหมือนกันเซ็นเซอร์หน้านะครับ 4 จุด เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับผมรวมกันเป็น 8 จุด แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ของ step sensor หรือว่าเปิดฝาท้ายอัจฉริยะนะครับผม ตัวกุญแจนี้นะครับผมซึ่งบอกเลยนะว่าปื้มถือเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น Phantom และ Ultimate มีความคล้ายคลึงกันเลยนะครับผมเหมือนกันเด๊ะนะครับผม ปุ่มแรกนะครับที่เห็นเลยเนี่ยจะเป็นปุ่มในส่วนของตัว สตาร์ทผ่านรีโมทนะครับหรือว่ากดปุ่มไว้นะครับผมกดล็อกที่1อันนี้เป็น Phantom นะครับ กดล็อกที่1ปุ๊บ กดค้างไว้แบบนี้ ประมาณ 5-7 วินะครับ ก็จะเป็นการสตาร์ทผ่านรีโมทแบบนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากวอร์มเครื่องรถไว้นะครับ เวลาแบบไปจอดรถตากแดดนะครับ หรือว่าทานก๋วยเตี๋ยวข้างทางอะไรอย่างเงี้ยอยากให้รถมันเย็นตอนเรากินเสร็จก็สตาร์ทไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับผมในระหว่างสตาร์ทนะครับ ก็จะไม่มีใครสามารถมาเปิดรถเราได้นะนี่ รถก็ยังคงล็อกแบบนี้อยู่นะครับ แต่เมื่อใดนะครับที่เรากดปลดล็อกปุ๊บ เครื่องยนต์ดับทันทีเลยนะครับผมแล้วก็เปิดประตู ขึ้นไปสตาร์ทใหม่ได้เลยนะครับผม ในส่วนตัวนี้เนี่ยครับสองรุ่นนี้ได้มาทั้งคู่นะครับ Start Remote นะแล้วก็หน้าตากุญแจเหมือนกันเลยนะครับผมทั้งมีตัว Start Remote ตัวล็อกปลดล็อกนะครับแล้วก็ตัวเปิดฝาท้ายจากรีโมทนะครับผมได้มาครบเลย แล้วก็ระบบต่างๆ พวกแบบwalk away to lock หรือว่า walk away auto lock อะไรเงี้ยก็ยังมีให้อยู่นะครับ มาครับหลักๆนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในแล้วนะครับผมภายในคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Phantom Collection นะครับ นี่ Phantom เนี่ยจะได้เอกลักษณ์ภายในที่เป็นสีดำนะครับผมด้านบนก็จะได้เป็น soft touch ปกตินะ แบบนี้บุนุ่มนะครับผม เบาะหนังเกรด Coolmax นะครับได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีดำนะครับผม คือด้านในทั้งหมดเนี่ยจะคุมโทนด้วยสีดำหมดเลยนะครับ สมชื่อ Phantom เลยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นเทียบกับรุ่น Ultimate ปกติเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสี Macchiato Brown แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลย ก็ได้คอนเซปต์ที่แบบดุดันดีนะครับด้านในแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบภายในที่มันเป็นสีสันเยอะ กลัวว่าอนาคตไปดูแลยากนะครับผมก็แนะนำนะว่าเป็น Phantom เนี่ยโอเคสวยเลยนะครับผมภายในดำแบบนี้ดูถูกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จอได้มาครบนะครับด้านบนก่อนไล่มาจากด้านบนนะครับผมตัวนี้ระบบเรดาร์นะครับผมแบบสเตอริโอ2เรดาร์นะครับ2กล้องนะอันนี้ก็ช่วยเบรกฉุกเฉินเตือนออกนอกเลนนะครับผม Stop and Go มีให้ครบนะครับผม จอนะครับขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายนะ เชื่อมต่อได้เลยนะครับผมแอร์ก็ปรับแยกอิสระซ้ายขวาเช่นกันนะครับผมส่วนแผงเกียร์นะครับตรงนี้ แผงเกียร์เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวLeftronic ก็คือเกียร์แบบ speed นั่นเองนะ เวลาที่เราแบบ กดเกียร์หรือว่าเราอยากเร่งอยากแซงนะผมก็สามารถตบไปด้านขวาเพื่อเป็นเกียร์ manual ได้ อันนี้คือมีทั้งคู่นะครับ ทั้ง Ultimate แล้วก็ Phantom นะ นี่ เปิดปิดเซ็นเซอร์ Idling Stop เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold อันนี้ให้มาครบแล้วนะครับสำหรับขับขี่ในเมืองนี่คือพร้อมใช้งานมาก ในส่วนของหน้าจอครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะผมฝั่งนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมฝั่งนี้ใช้กับตัวจอมัลติมีเดีย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหน้าจอ MID นะครับหรือว่าการตั้งค่า setting ต่างๆนะครับผมในการแบบล็อกความเร็วก็คือใช้จากปุ่มฝั่งนี้เป็นหลัก ซึ่ง 2 รุ่นเนี่ยเหมือนกัน อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายเป็นคันนี้นะ เป็นตัว Phantom นะครับนี่ ใช้งานได้ง่ายครับ ส่วนเบาะนั่งนะครับผมฝั่งผู้ขับขี่นะ สามารถปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางนะครับผมมีสไลด์หน้าหลังแบบนี้แล้วก็พนักพิง นะครับผมแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ยกลงแบบนี้นะครับผมส่วนฝั่งซ้ายนะครับผมผู้โดยสารด้านหน้าก็จะปรับได้แค่4ทิศทางนะครับ มีแค่สไลด์ หน้าหลังแล้วก็พนักพิงแค่นี้นะครับ นี่โอ้โหเป็นไงฟังก์ชันครบๆราคาต่างกัน 12,000 บาทนะสำหรับรุ่น Phantom นะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปดีกว่าปะ โอเคครับ ก็มาในส่วนตอน 2 แล้วนะผมก็สลับรถไปมานะ อันนี้จะเป็น Ultimate ปกติแล้วนะครับผมก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาล Macchiato Brown นะครับหรือว่าสีกาแฟนะด้านหลังนี้นะครับผมมีความอเนกประสงค์อะไรบ้างนะครับผมจุดแรกนะ จะเป็นจุดชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็น fast charge ทั้ง 2 จุดนะครับผมแต่ว่ายังเป็น USB อยู่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่ Type C นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก AC มาให้นะครับ ตรงนี้ก็เต็มที่ก็ชาร์จโน้ตบุ๊กได้อยู่ แล้วก็พวกiPad นี่คือจะชาร์จไวกว่าตัว USB นิดนึงครับ แอร์หลังเรามีไม่ครบอยู่แล้วนะครับผมด้านบนครบทุกจุดเลยเนาะแล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมระดับพัดลมความแรงนะ ส่วนเบาะนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นข้อดีของแบรนด์เราเลยนะ เพราะว่าเบาะเนี่ยสามารถปรับพับแบบนี้ได้เลย ม้วนแบบนี้นะครับ เป็นแบบมุม 90 องศาสำหรับให้ผู้โดยสารตอนที่3เนี่ยขึ้นได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผม เวลาพับเสร็จปุ๊บก็ตบลงมาแบบนี้ เพื่อเป็นพื้นที่เก็บของหรือว่าเป็นเอาไว้แบบสัมภาระที่มันมีขนาดใหญ่ หรือว่าถุงก๊อฟก็วางได้ 2 ถุงนะครับ ถุงใหญ่สบายเลยนะ ใช้งานได้ง่ายครับ ปรับเอนได้แบบนี้แต่ว่าข้อเสียคือสไลด์ด้านหน้าด้านหลังไม่ได้นะครับ ผมได้แค่ปรับเอนนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ ผมถือว่าภายในของเราเนี่ยค่อนข้างกว้างกว่ารุ่นอื่นๆในตลาดอีกนะครับ ตัวนี้ โอเคครับผมก็สรุปเลยนะครับผมความแตกต่างระหว่างรุ่น Phantom แล้วก็รุ่น Ultimate นะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยคือเรื่องราคานะผมราคาเนี่ยต่างกันอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผมส่วนเรื่องฟังก์ชันนะครับผมภายนอกนะครับตัว Phantom เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กสีดำ Gloss Black แบบนี้นะครับผมส่วน Ultimate เนี่ยจะเป็นล้อปัดเงาปกตินะไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะผมก็ได้ความสวยงามอีกแบบหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบดำดุสีดำ ฝั่งขวาก็จะเป็นแบบ luxury หรูหรานิดนึงนะครับผมขอบ 20 เท่ากันนะ สเปคก็ 265 50 20 นะครับผม ในส่วนของภายในนะผมที่มีความแตกต่างก็คือในส่วนของเบาะหนังแล้วก็บุนุ่มต่างๆนะครับผมซึ่งฝั่ง Phantom เนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น soft touch คอนโซลด้านบน ข้างประตูนะครับผมแผงเกียร์เบาะหนังเนี่ยได้เป็นสีดำหมดเลย ส่วน Ultimate ปกตินะครับหรือว่ารุ่น Standard เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือว่า Macchiato Brown นะผมก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับผมใครชอบสไตล์ดุๆฟังก์ชันแบบนี้ก็คือ Phantom เลยแนะนำแต่ว่าถ้าใครชอบความหรูหรา มาทาง Ultimate ปกตินะครับผมซึ่งราคาก็จะถูกกว่าตัว Phantom 12,000 บาทนะครับผม โดยรวมนะครับที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน ADAS ที่ให้มานะครับผมระบบ Stop and Go นะครับเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยฟังก์ชันได้มาครบเหมือนกันนะครับผมไม่ต่างกันเลย หลักๆก็คือต่างแค่ 3 อย่างก็คือราคา ล้อแม็กแล้วก็เบาะหนังนะครับผม แล้วก็ใครที่กำลังมองตัว Phantom นะครับผมบอกเลยว่าอาจจะมีขายถึงแค่เดือนตุลาคมปีนี้นะครับหรือว่าปี 2023 เท่านั้นนะ ถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วนะครับผมอาจจะเป็นคอลเลกชันอื่นเข้ามานะครับผมสำหรับใครที่สนใจออกรถนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 098-858-7978 นะครับผมปื้มอีซูซุยินดีรับสายทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ